กินยัง ฮะลักกี้ กินอะไร กินไม้เลยเรา ฮะ <laughs> อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เอามื้อนี้ลุงศักดิ์กะ เปิดค่าการมองเห็นนะครับเปิดค่าการมองเห็นจักหน่อย นะครับก่อนที่ออกไปทำการทำงาน นะครับมาทักทายกับ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเราทุกคนนะครับ เปิดการมองเห็นนะครับเปิดค่าการมองเห็นกับน้องลักกี้นะครับ น้องลักกี้นอนอยู่นี่ เดี๋ยวน้องลักกี้ ขอกล่องน้ำจักหน่อย เดี๋ยวนะครับขอโทษขออภัยนะครับขยับกล่องลงจักหน่อยกัน ขอบคุณมากๆนะครับ เอา ทักทายกับพี่กับน้องเขาจะน้อยก่อนสิออกไปทำการทำงานว่าสิเอาอีแตนมานะมื้อนี้เนาะ ว่าสิเอาอีแตนไปแจ้ไม้นะครับเอาอี เอาอีแตนเอาอีแตกนี่นะไปแจ้ไม้มาเผาถ่าน นะครับตัด ตัดไว้แล้วยังบ่ทันได้ไป ยังบ่ได้ไปแจ้อยู่นะครับเอา ตัดไว้แล้วยังบ่ได้ไปแจ้อยู่ก็เลย อ่าก็สิเอาอีแตนไปแจ้ฟืนเข้าเตา นะครับน้องลักกี้มันกำลังกินไม้อยู่พุ่นกินข้าวอิ่มแล้ว มันก็หาไม้จิ้มแขวซะแล้วบัดนี้ <laughs> น้องลักกี้ลักกี้เอ้ย ไม้จิ้มฟันแล้วเราอ่ะฮะ โอ้โห อ้าวสวัสดีอ้าวคุณเพื่อนมาแล้วสวัสดีครับคุณเพื่อน เมื่อคืน เมื่อคืนนี่บ่ได้ไปหยอดน้ำยางน้ำน้ำกรดน้ำยาง นะครับหยอดแล้วแล้วว่าสิ อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำว่าจะเข้าไปเห็นคุณเพื่อนอยู่ ว่าจะเข้าไปนะครับเห็น หาคุณเพื่อนว่าจะลงแล้วนะครับ ว่าจะลงแล้วก็เลยบ่ได้เลยบ่เข้าไปซ้ำเนาะเดี๋ยวมาให้กำลังใจย้อนหลังก็ได้ดอกเนาะ นะครับ บ่เลยบ่เข้าไปซ้ำดอกเพราะว่าคุณเพื่อนสิลงแล้วเอาขอบคุณมากนะครับคุณเพื่อนนะครับเลิฟหนึ่งจ้าเลิฟหนึ่งครับผมขอบคุณหลายๆนะครับคุณเพื่อน เอาเปิดค่าการมองเห็นซื่อดอกเนาะ เปิดค่าการมองเห็นกับทักทายกับพี่กับน้องเฮา อ่าสวัสดีค่ะลุงอ๋อคุณบีคุณแม่บีสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับคุณแม่บีมาให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เปิดค่าการมองเห็นกับน้องลักกี้ นะครับเพิ่นเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็มาจิ้มฟัน อ่าเพิ่นได้ไม้ <laughs> เพิ่นได้ไม้ยางมานั่งจิ้มฟันอยู่นี่เนาะ ขอบคุณนะครับพุ่นเบิ่งเนาะจอมยุทธจอมยุทธเด้อนี่ อ่าอันนี้คือจอมยุทธนะครับ <laughs> จอมยุทธ อ่าเดี๋ยวสิได้ลงคลิปจอมยุทธจอมยุทธอยู่นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ๋อแม่ไก่สวัสดีครับแม่ไก่ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับแม่ไก่ไปแล้วไปแล้วจอมยุทธ จอมยุทธลุงศักดิ์มาแล้วคุณ มาแล้ว อ่าลากท้องไปพุ่นแล้ว <laughs> ลักกี้เอ้ย ลักกี้ไปไหนไปไหนมานี่มานี่มานี่ กลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่าเพิ่งไป เอามาวนคนนี่ล่ะ ขอบคุณนะครับแม่ไก่ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ ว่าสิอีแตนไปแจ้น แจ้ใหม่เอ้ามานอนเพียคนนี้ล่ะแล้วมึงเพิ่นบ่อาบน้ำจักเที่ย <laughs> โดนแล้วบ่ได้อาบน้ำให้โอ้โหกลิ่นตัวรับไม่ได้เลยนะเรานะ โอ้โห เออ ไม่เข้าไปดีแล้วเมื่อคืนโดนป่วนอ๋อพอพอดีเข้าไป ว่าสิเข้าไปล่ะเพื่อนๆนะครับเห็นอยู่เห็นอยู่ว่าเอาสิโดนป่วนกับพอดี อ่าเพื่อนๆว่าสิลงแล้วก็เลย ก็เลยเลยบ่เข้าไปซ้ำเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับคุณเพื่อน แม่ไก่สวัสดีจ้าน้องลักกี้ <laughs> ลักกี้จอมยุทธของลุงศักดิ์กำลังอ่าคุณเราเนี่ยมาเฟียคนดิน มาส่งกำลังใจจ้าสันเนาะแม่ไก่นะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับแม่ไก่ สวัสดีจ้าแม่บีนะครับ จากคุณจากแม่ไก่นะครับทักทายแม่บี แล้วก็ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆ โอ้มีคนมาป่วนบ่ครับแม่ คุณเพื่อนนะครับมีคนมาป่วนบ่ สวัสดีค่ะย่าโอบนะครับจากแม่ไก่นะครับสวัสดีค่ะแม่ไก่จากแม่บีนะครับสวัสดีค่ะ ย่าโอบนะครับจากคุณ คุณแม่บีนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับขอบคุณ ดวงตานางฟ้านางสวรรค์ด้วยนะครับตอนนี้ก็ อีแตนลุง ว่าสิไปแก้ฟืนนะครับก็เลยพ่อนี่ไป ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีค่ะย่าโอบจากแม่บีนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ขอบคุณแม่ไก่ด้วยขอบคุณคุณย่าอบด้วยนะครับคุณเพื่อนอบเนาะ โอ้เนาะมาขึ้นกับว่าสิไปอยู่เนาะหยอดน้ำสมแล้วว่าสิเห็นคุณเพื่อนดีดขึ้นมาอยู่บัดข้าอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำเสร็จแล้ว อ๋อคุณเพื่อนสิลงแล้วก็เลยบ่เข้าไปซ้ำเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ขอบคุณคุณเพื่อนมากๆสวัสดีค่ะแม่บีนะครับจากคุณเพื่อนอบสวัสดีค่ะแม่ไก่ จากคุณเพื่อนนะครับจากคุณเพื่อนจากคุณย่าอบเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆภารกิจลุงศักดิ์มื้อนี้ก็ว่าสิ ไปแก้ฟืนมาเผาถ่านนะครับตัดไม้ยางไว้แล้วเนาะไม้ยางที่มันตายหนึ่งมันบ่ออกไหมก็สิตัดเผาถ่านพอได้ปิ้งได้ย่างเนาะช่วงนี้ก็ปลาก็ลงตรงอยู่ก็สิพอได้ปิ้งอยู่ดอก สวัสดีครับแม่ปูแม่ปูสวัสดีค่ะลุงศักดิ์ครับผมสวัสดีครับแม่ปู สวัสดีค่ะย่าโอบจากแม่ปูสวัสดีค่ะแม่ไก่จากแม่ปูนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณทุกสติกเกอร์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณดวงตานางฟ้านางสวรรค์ด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจแม่บีก็ให้สู้ๆเนาะแม่บี ขอบคุณหลายๆนะครับแม่บีเอาจอมยุทธลุงศักดิ์ไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจอมยุทธก่อน <laughs> จอมยุทธลุงศักดิ์ไปไหนเนี่ยฮะ โอ้เหี่ยวมานอนเอเลียดอาลาดนี่ สองตัวพอดีลักกี้ลักกี้เอ้ยลักกี้ไหนดูหน้าหน่อยสิดูหน้าคนหน้าบุตรหน่อยสิ <laughs> ลักกี้นอนเสยกินอิ่มแล้วแต่เบิ้งเบิ้งดังด้วยอ๋อเขาเบิ้งดังนะมันจะเสริมดังแล้วนี่นะจะได้เสริมดังให้ลูกชายแล้วครับนี่ไหนดูดังหน่อยสิโอ้โหดังแล้วเอานอนเลย โอ้ยจับซื่อๆเราจะฝ่านอนเป็นแง่งเรื่องอะไรเถอะกี่นอนแล้วนอนยาวเลยบัดกินอิ่มแล้วไอ้ท้องอืดบ่ไหนขอเบิ่งท้องดูโอ้ท้องไม่อืด <laughs> ท้องไม่อืดนะเราโอ้ยคอท้องสีขาวมันคือดินแดกๆแดกๆเนี่ยนะท้องไม่อืดนะคนโอ้สวยหนาบ่ก็ว่าตื่นขึ้นมา <laughs> ฮะสวยหนาวะนี่โอ้นอนกินท้องกังยังเอาไอ้ตัวใหญ่มันก็นอนโอ้ประเทศคือกันนะเด้อนะอีกสองตัวนะครับอ่าขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ไก่นะครับแม่ไก่หัวคนโอ้ยกสองขาขึ้นโอ้ยอยากอายส่งบ่นุ่งส่งบ่นุ่งบ่ต้องทายเอาทายเอาแค่นี้พอ <laughs> บ่นุ่งส่งเลยงับลงในขาน่ะขาลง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 อยากอายเพิ่นอยากอายไทแขกเพิ่นไหมขาลงขาลงบักละขาลง <laughs> ยังยกเติมโอ้ยเดี๋ยวสิหาส่งไปให้นุ่งอยู่นี่สวัสดีจ้ายายปูนะครับจากแม่ไก่นะครับอ่าขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆอ่านอนอยู่ไฮ่อยู่หน้าเหล่าลูกสาวกับมาไว้หน้าได้แม่ไก่นั่นเหล่าอ่าเอาเหล่ามาไว้หน้าพร้อมคือคือเอาเขาขึ้นเหล่าแล้วโอ้เขาขึ้นจากล้านแล้วก็ยกขึ้นเหล่าเลยเหล่าก็อยู่หน้านะครับนอนอยู่หน้าดิอ่าเป็นรถเป็นหยังอีแตกอีแตนกับมาไว้หน้าเบิดนอนได้เป็นปี <laughs> สองปีแล้วนะครับอืมอ่าขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณแม่ไก่ขอบคุณคุณเพื่อนย่าอบขอบคุณคุณบีขอบคุณคุณยายปูนะครับยายปูยายบีนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับขอบคุณมากๆเปิดค่าการมองเห็นจะเอาจักเอาจักยี่สิบนาทีเนาะแม่ไก่เนาะเพื่อก็จักสิบกว่าหรือยี่สิบนี่แหละเนาะนะครับลักกี้โอ้ยยับไปยับไปยับมานั่งไก่คนไรเออพลิกพลิกไปข้างบนละไปแล้วไปแล้วพลิกแล้วเออพลิกข้างนั้นน่ะอย่าโซ่เลยแม่ส่งบนุง <laughs> ส่งบนุงอย่าสิงะโซ่เลยแม่โอ้ไอ้นี่เนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณเด้อแม่ไก่นะเออฝนตกฝนตกบ่จ้าเอ่อมื้อนี้บ่อ๋อมื้อนี้บ่ตกแม่แม่ไก่ตกเมื่อคืนตกอยู่พอดีอ่ากรีดยางแล้วหยอดน้ำส้มเรียบร้อยพอดีหยอดน้ำส้มเรียบร้อยก็ประมาณเอ่ อ ห้าทุ่มเนาะตกลงมาอยู่ห้าทุ่มนี่แหละเก็บบ่ได้ไหมแม่ไก่น้ำยางเก็บบ่ได้ แค่แน่บัดนั้นเฮาจะน้ำกรดน้ำสมแล้วมันเป็นแข็งเนาะมันแข็งโตมันแข็ง มันก็เลยได้อยู่ อ่า บ่ซั่นโอ้สิเป็นรถ <laughs> หยังก็ รถนมขวมพู้นแหล้วนะครับแม่ไก่ รถนมขวมนี่โอ้โฮ ขาวอากลากบ่ได้หยังเลย เอาเป็นหยังเป็นหยังบัดนี้เป็นหยังเป็นหยังเอาเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วเรียบร้อย ลักกี้ เอ่อ สู้ๆแม่ไก่ว่าสู้ๆนะครับสวัสดีค่ะลุงศักดิ์จากยายนาขอบคุณเลยครับยายนาที่มาให้กำลังใจ อ๋อแม่เตียนนะครับแม่เตียนใจมักมวนสวัสดีค่ะลุงศักดิ์นะครับผมสวัสดีครับแม่เตียนใจนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะแม่ไก่นะครับจากยายนานะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ไปแล้วจอมยุทธลุงศักดิ์ไปแล้วหาหมองลีแล้ว คุณสิไปบืนดีบ่ไปแล้วจอมยุทธลุงศักดิ์เอาจัดการเลยลักกี้ อ่าจอมยุทธ <laughs> จอมยุทธลุงศักดิ์ไปแล้ว อ่า อ่าบืนมาพี่มาพี่อ่ามาพี่เลย สวัสดีค่ะแม่เตือนใจจากแม่ไก่นะครับ อ่าเบาเบาสูดนะครับสวัสดีครับเบาสูดสบายดีครับลุงศักดิ์สบายดีครับลุงศักดิ์ อ่าจอมยุทธลงไปแล้ว อ่าสวัสดีครับอ่าเบาสุดครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่มาให้กำลังใจ สวัสดีค่ะแม่ไก่นะครับ จากแม่เตือนใจนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ยายนาว่าสวัสดีครับแม่เตือนใจนะครับจากคุณยายนา สวัสดีบ่าวสูดนะครับจากแม่ไก่ขอบคุณหลายๆนะครับเปิดค่าการมองเห็นนะครับมื้อนี้เปิดค่าการมองเห็นจักหน่อย นะครับพ่อ บ่ลืมกันนะครับอ่า บ่แม่นผู้ใดลืมเด้อืม <laughs> ญาติพี่น้องลืมลุงศักดิ์นะครับญาติพี่น้องลืมลุงศักดิ์บ่ได้ไล่โดนไล่นานเนาะก็เลย ก็เลยมาทักทายจักหน่อยนะครับ เปิดค่าการมองเห็น เอาขอบคุณบ่าวสุดหลายๆเด้อนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ แม่ไก่กับหัวใจกอดๆมานะครับเอาแม่ไก่ แม่ไก่ท่านท่านลงคลิปยาวไปน้อนะครับ เห็นแต่ของแม่หอมแม่หอมเห็นแล้วนะครับแม่หอมเพิ่น กิน ต้มยำ น้ำข้นว่าซั่นน้ำข้นน้ำโอ้เป็นตาแซ่บเนาะ ไก่บ่ได้ไล่เลยจ้าลุงศักดิ์เอาแม่ไก่คือบ่เปิดค่าการมองเห็นจัก เอ่อ สิบกว่านาทีหรือยี่สิบกว่านาทีไปสิเนาะเปิดค่าการมองเห็นจักหน่อย สวัสดีจ้า ยายนาจ้าว่าซั่นเนาะจากแม่เตือนใจนะครับ ทักทายแม่ทักทายยายนาแม่นานะครับ แม่ไก่ว่ายัง ยังบ่ลงเพิ่งตื่นอ๋อ <laughs> เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นเนาะคนละเวลาเนาะกับเฮาเนาะ บ้านเฮามันก็ตอนนี้ก็ อ๋อตอนนี้เที่ยงครึ่งนะครับตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว เที่ยงเที่ยงครึ่ง ขอบคุณหลายๆนะครับ เอ่ คุณย่าอบบอกว่าสวัสดีค่ะบ่าวสูดนะครับจากคุณเพื่อนย่าอบนะครับ ทักทายสวัสดีค่ะ บ่าวสูดแต่สันเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณคุณเพื่อนย่าอบขอบคุณ คุณยายหน้าแม่เตือนใจแม่แม่ไก่นะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่มาให้กำลังใจ เอาจาก ยี่สิบนาทีเท่านั้นเนาะ เปิดค่าการมองเห็นจักหน่อย เดี๋ยวก็สิได้เอารถออกไปทำงานแล้วบัดนี้ไปแก้ ฟืนเข้าเตานะครับจะสิได้เผาถ่านนั่นล่ะ ก็ได้ปิ้งได้ย่างเนาะ ให้กำลังใจเด้อลุงศักดิ์ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณ แม่เตือนใจเด้อนะครับที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวไปให้กำลังใจคือกันเด้อนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆยายปูหัวใจกอดๆหน้านะครับยายปูขอบคุณมากครับ ขอบคุณบ่าวสูดขอบคุณหลายๆทุกสติกเกอร์เอาอัน เอ่อเบิ่งคลิปแม่ไก่เบิ่งคลิปเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เอ่อเมื่อวานนี่ของเกษตรออฟมื้อนี้เนาะ ของเกษตรออฟลุงศักดิ์ ไปคอมเมนต์ไว้แล้วเบิ่งอ่าเบิ่งคลิปเพิ่น อ่าคอมเมนต์ได้อยู่แม่ไก่คอมเมนต์ได้อยู่เด้ แต่ว่าคอมเมนต์ไปปั๊บมาเบิ่งคลิปจบแล้วคอมเมนต์ไปปั๊บแล้ว ก็ออกมาเนาะ ออกมาไปเบิ่งอ่าคลิปเพื่อนๆต่อไป บัดนี้เข้าไปหาเกษตรออฟอีกไปเบิ่งอีกก็น่าว่าซั่นคอมเมนต์บ่เห็นไหมหายไหม คอมเมนต์ลุงศักดิ์หาย มันเป็นอยู่ประมาณสองมื้อเนี่ยว่าสิโทรถามเกษตรออฟเบิ่ง <laughs> เป็นจังไดคือหายแต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้เริ่มได้แล้วล่ะ ลองคอมเมนต์ให้แม่ไก่กับแม่หอมเบิ่งอยู่ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ได้ขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ว่าเมื่อวานกับเมื่อก่อนนี่คอมเมนต์ให้เพื่อนๆบ่ได้แหม เป็นนำอิหยังบุนี่ มันเป็นนำระบบเพิ่นบ่เพิ่นปรับปรุงระบบใหม่คือจั่งใด ว่า แม่บีสบายดีว่าซั่นนะครับจากบ่าวสูดนะครับ เอ่อลุงศักดิ์ไก่เข้าไปเบิ่งคลิปที่ลุงศักดิ์ไลฟ์สด เมื่อวานแต่คอมเมนต์บ่ได้เด้อจ้า คือมันสิเป็นคือกันบ่แม่ไก่เนาะของลุงศักดิ์ก็คือกันเด้ นะครับสิเป็นคือกันน่ะได้ยินแม่โจ้ว่าอยู่ ยินแม่โจ้ว่าเพิ่นเฮ็ดระบบใหม่มัน เอ่อคอมเมนต์ก็ยากๆแหน่ว่าซั่น ก็คอยเบิ่งเอาว่าซั่น แม่นอยู่เราไปเบิ่งเพื่อนไปเบิ่งอันนั้นแล้วเราบ่ แล้วเราคอมเมนต์แล้วเพิ่นบ่เห็นคอมเมนต์ก็สิหาว่าเรา <laughs> บ่ไปเบิ่งคลิปให้เพิ่นเนาะเออ เราก็เลย ได้เข้าไปใหม่จนเฮ็ดจนได้จนคอมเมนต์ได้พู้นล่ะ เนาะ ของไก่ก็เป็น สองมื้อคือกันโอ้ก็สิแม่นมื้อเดียวกันล่ะเนาะ มันเป็นพร้อมกันคอมเมนต์บ่ได้ต้องได้ เอา เอฟ ซี ไปแทนแม่นๆๆแม่ไก่ ลุงศักดิ์ก็ว่าอยู่บัดอันบัด เอฟ ซี เราคอมเมนต์ได้อยู่เดะ เนาะอ่า เอฟ ซี เราอยู่ไอ้ เรา เอฟ ซี เข้าไปจั่งซี้คอมเมนต์ได้แต่ว่าอั่น ช่องจริงช่องหลักเรานี่ช่องใหญ่เราคอมเมนต์บ่ได้แหม เข้าไปคอมเมนต์หลายคนอยู่กลับเข้าไปเบิ่งอีกกันนะว่าซั่น คือเก่านึกว่าโอ้ผิดอิหยังอีกน้อบัดนี้น้อ ผิดกฎอิหยังเพิ่นอีกน้อบัดนี้มันเป็นนำเราอันนั้นอันนี้บ่ซั้นเดะ มันเป็นนำเวลงเวลาเราซั้นเดะ แต่ว่าก็ บ่เป็นหยังดอกเอาไปมาก็ระบบมันก็เริ่มขึ้นมาเริ่มเริ่มเริ่มคอมเมนต์ได้ได้แล้วแม่ไก่ เออ แต่ตอนนี้ บางช่อง เอฟ ซี ไก่ก็ ไปคอมบ่ได้อ๋อก็สิเป็น เอฟ ซี ก็สิเป็นคือกันเนาะ <coughs> อ๋อแต่ว่า เอฟ ซี ลุงศักดิ์อั่นได้อยู่ แต่ว่าอ่า เสื้อแดงลุงศักดิ์นี่คอมเมนต์บ่ได้เลยสองมื้อว่าหั้นนะเออ เสื้อแดงคอมเมนต์บ่ได้ เป็นนำอิหยังบุ อันนั้นระบบเพิ่นบ่อืม เดี๋ยวก็กลับมาปกติดอกติเนาะ <laughs> นึกว่าโอ๊ยบัดนี้เป็นหยังน้อผิดกฎหรือจั่งใดน้อบัดนี้เนาะคิดน้อยคิดใหญ่อยู่อ่าแม่ปูสวัสดีค่ะนะครับจากคุณเพื่อนย่าอบนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับคุณเพื่อนนะครับที่มาให้กำลังใจ เมื่อคืนนี้ก็ เก็บบ่ได้อย่าง เก็บฝนตก ขอบคุณเพื่อนหลายๆนะครับ มื้อนี้ก็ ทรงแดดๆอยู่ดอกแต่ว่าแดดยามมื้อเว็นแต่ว่ายามมื้อคืนมา อ่าดึกๆมาบ่ตก ตกก็บ่ตกธรรมดาเดะฟ้าร้องแรงแรง ฟ้าร้อง คือจั่งฟ้าฝนสิสั่งลานี่ล่ะเออคือจั่งฟ้าฝนสิสั่งลานี่ล่ะแม่ แม่อัน แม่ไก่นะครับ อ่าเลิฟเจ็ดจ้าเลิฟเจ็ดครับผมขอบคุณหลายๆนะครับคุณเพื่อนนะครับขอบคุณเพื่อนเด้อ นะครับอืมคุณแม่บีก็หัวใจกอดๆมา อ่าขอบคุณนะครับเอาจักยี่สิบนาทีเหลืออยู่ สามสี่ นาทีเนี่ยแหละเนาะก็สิ ก็สิลงแล้วล่ะลุงศักดิ์เนาะเปิดค่าการมองเห็นเนาะเปิดค่าการมองเห็นทักทายกับอ่า เพื่อนๆเฮากับพี่กับน้องเฮานะครับ อ่ามีปฏิสัมพันธ์ อ่ามามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนาะลงแต่คลิปหลายเฮาก็ได้เบิ่งแต่คลิปเนาะคันเฮามาอ่าทางไลฟ์สดเฮาก็ได้ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆทักทายกันแหน่เนาะ ถึงบ่ได้ เอ่อเว้ากัน เอ่อคอมเมนต์มาก็ยังดีเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวลุงศักดิ์ย่างไปนี่แป๊บหนึ่งนะครับเห็นน้องลักกี้ย่างไปทางพุ่นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งน้องลักกี้ <laughs> แล่น ฝนตกดีคักว่าซั่นเนาะโอ้ตกอยู่ไกลๆตกตกตกทุกมื้อครับ อือ อ๋อทางนอร์เวย์ตกทุกมื้อเลยมื้อนี้ก็ตก เอ่อมืดตึ๊บเลยจ้าว่าซั่นโอ้ สิคือกันเนาะแต่ว่าตอนนี้บ้านลุงศักดิ์แดดอยู่ แต่ว่าค่ำๆมามืดเดี๋ยวไปนี่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้องลักกี้ก่อน โอ้หลายจังเลย ตอนละ เรื่องแบบนี้ ชึบชึบชึบมาแล้วมาแล้ว เตรียมตัวสิไป อ่า <laughs> แช่ฟืนกัน นะครับลุงศักดิ์ก็โอ้ได้ยี่สิบนาทีพอดีนะครับได้ยี่สิบนาทีพอดี เดี๋ยวลุงศักดิ์ก็สิ ขอลงไลฟ์เด้อนะครับขอบคุณ แม่ไก่ขอบคุณคุณเพื่อนย่าโอบขอบคุณคุณ บ่าวซูดนะครับขอบคุณแม่เตือน นะครับยกมือบ๊ายบายได้เด้อนะครับเดี๋ยวลุงศักดิ์ก็สิขอลงไลฟ์แล้วนะครับ ขอบคุณแม่ไก่หลายๆนะครับขอบคุณคุณเพื่อนขอบคุณแม่ปูขอบคุณแม่บีขอบคุณ คุณบ่าวสูตรนะครับคุณคุณแม่เตือนนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณคุณเพื่อนอบด้วย นะครับบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวลุงศักดิ์สิขอลงไลฟ์แล้วเด้อนะครับเดี๋ยวสิไป แจฟืนแล้วนะครับ ไปแจฟืนแล้วเดี๋ยว สั่งลากันจังไง <laughs> มันสั่งลาดอก นะครับ อ่ะ นี่ละอีแตนลุงศักดิ์สิไปแล้วครับสิไปอ่ะนะ แจฟืนแล้ว อ่ะบ๊ายบายเด้อนะครับได้ยี่สิบนาทีแล้วบ๊ายบายนะครับคุณเพื่อน บ๊ายบายแล้วก็คุณแม่ไก่ด้วยนะครับขอบคุณแม่ไก่ ขอบคุณทุกคนเด้อนะครับลุงศักดิ์ขอลงไลน์เด้อบ๊ายบาย หาหมองลงก่อน <laughs> หาหมองลงบ่พอ เอามือมาบังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ใส่นอหมองลงเนาะ อืม ผูมือเนาะ บ๊ายบายครับคุณเพื่อนบ๊ายบายครับแม่ไก่เพื่อนทุกคนนะครับผูมือมาบัง อ่าโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว